ฝันเห็นพญาครุฑ ฝันแบบนี้นะคะ มาฟังคำทำนายกันค่ะว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้าย มาดูค่ะว่าอาจารย์ลักษณ์จะพยากรณ์ว่าอย่างไรนะคะ ในการทำนายความฝันเห็นพญาครุฑเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังนะ จะมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่คาดคิดนะคะ มันจะมีความเห็นแตกต่างจากคนรอบข้างรอบตัว มันอาจจะทำให้เกิดการที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ แล้วช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่ควรที่จะวางแผนซับซ้อนมากนัก เพราะมันจะทำให้เกิดปัญหากับตัวคุณได้ค่ะ เรื่องของการงานเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราใกล้ชิดกับผู้ใหญ่เนี่ย ควรที่จะปรับตัวให้เข้ากับเขา หรือทำอะไรที่ทำตามน้ำจะดีกว่า ความรักของคุณนะคะ แม้จะได้การเอาอกเอาใจการใส่ใจกับคนรักก็ดี แต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาของคุณไว้ด้วยนะคะ ว่าบางครั้งเนี่ยเราพูดจาเราขาดความเกรงอกเกรงใจ มันจะทำให้มีปัญหาระหว่างกันได้ แต่ในความฝันนั้นนะคะว่าเวลาเราฝันเห็นพญาครุฑเนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยนะว่าท่านจะมาหาเราในลักษณะไหน ถ้าท่านมาหาเรานะคะ แล้วเรารู้สึกในความฝันนั้นเรารู้สึกว่าดีอะนะคะ มันจะหมายถึงว่าคุณนะคะจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนจะช่วยเหลือคุณอย่างดี รวมถึงสุขภาพนะคะ ที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายในเร็ววันด้วยเช่นกัน การเงินค่ะ จากการที่เราอาจจะเคยติดขัดนะคะ เงินฝืดๆอยู่ ช่วงนี้จะกระเตื้องขึ้นค่ะ แล้วยังมีในเรื่องของโชคลาภด้วยนะ แต่หากเราฝันเห็นพญาครุฑอะแล้วพญาครุฑมาหาเราในลักษณะไม่ดี ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ดี เรื่องของงานก็ดีนะ อันนี้ต้องระวัง การฝันแบบนี้นะคะ หากคุณฝันแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ให้รีบไหว้ขอพรจากพญาครุฑได้เลย เลขเด่นค่ะจะเป็นเลข 5 เลข 8 เลข 6 เลขรอง 80 012 342 088
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store